เคยไหม ตั้งเป้าหมายกี่ครั้งก็จบลงที่ล้มเลิกกลางทาง จนรู้สึกท้อ เริ่มสงสัยว่าเราเกิดมาทั้งที จะไปไม่ถึงฝั่งฝันเลยจริง ๆ หรือ แต่เชื่อไหมมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด วันนี้ชวนคุณลอง 6 วิธีนี้ ที่จะเปลี่ยนให้เป้าหมายใกล้ขึ้นทุกวัน 1. เขียนเป้าหมายให้ชัดเจน เห็นภาพตัวเองตอนสำเร็จ 2. แบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นเล็กๆ สำเร็จทีละสเต็ป 3. กำหนดเวลาชัดเจน มีเดดไลน์ช่วยให้ไม่ผัดวัน 4. เช็คความคืบหน้าตัวเองบ่อยๆ จะได้ไม่หลงทาง 5. ให้รางวัลตัวเองกับความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ เติมพลังใจ และ 6. ถ้าพลาดหรือหลงทางบ้าง อย่าโทษตัวเอง ให้อภัยแล้วลุกขึ้นใหม่ จำไว้เลย ทุกคนเคยล้มเหลว แต่คนที่สำเร็จคือคนที่ไม่ยอมล้มเลิก วันนี้ลองทำตามนี้ดู แล้วเป้าหมายของคุณจะเป็นจริงแน่นอน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม Mind Made Simple ด้วยนะคะ